มาตัวหนึงเป็นได้
ฮะ
มาตัวหนึงเป็นได้เลข
มาตัวหนึงกันได้
มาตัวใดตัวหนึ่งจนได้เนาะ
ต้องเข้าขาหนึ่ง
ต้องเข้าขาหนึ่ง
เข้าขาใดขาหนึ่งจนได้
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่คุณพ่อคุณให้นะครับ
มาตัวใดก็ย่าพี่
แต่มาคู่มาศูนย์มาสี่มาหก
หลักหน่วย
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 ถ้าเลขคู่นี่มา0มา4มา6ถ้าเลขคีก
แต่เลขคีกนี่มาเจ็ดมาหามาหนึ่ง
มา7มาหามา1
ต้องมาตัวหนึ่งเปลี่ยนได้
ค่ะ
มาตัวหนึ่ง
กัน
7 5 1ก็มี3ตัวตัวนี้
มีสามตัวนั่นแหละมันสิมาตัว
ห้าสาม
หลักหน่วยขี้ พูดแต่ได้เนี่ยกระตา
7 5 1
เลขคีก 7 5 1
เอาคุณตาเขียนให้นะจ้ะหนูมือบ่ว่างขออนุญาต ใส่คุณตาพร้อม หลักหน่วยถ้าขี้ถ้าขี้
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอเลขคู่
หนึ่ง
เอา
เอาไปเบิ่ง
เอาปากกามาให้เราเขียนให้นะ
เอา
นี่หลักหน่วยเนาะจ้ะ
หน่วย
หน่วยเลขคีก
คู่
หน่วยคู่
ศูนย์
0
อันนี้เป็นเลขคำนวณครับ
6
ต้องมาตัวหนึ่งเป็นได้
มาตัวใดตัว
กันมาคู่กับมาต้องมาอยู่ในสามตัวนี่กันมาขี้กับมาอยู่ในสามตัวนี่
จับด้วยกันได้บ่เนี่ยพี่
จับคู่ได้บ่จ้ะเอา
จับได้
ลองจับลองเบิ่งดูล่ะเอาคันเช่นย่าอ้ายจับสิจับตัวใด
หน่วยจับไว้จับไว้ที่จับ40นี่แหละ
40
40
กับ46นี่
46
46
มีตัวนี้คิดว่า
คีกได้ป่ะนี่ ลองจับคู่คีกดูครับ
เป็นที่นี่ก็ที่ว่าเป็น15
15
15
กับ57
57
ขี้กับคู่เอาใส่กันจับใส่กันได้ป่ะจ๊ะ
มากครับ
ได้ ได้บ่มีปัญหาหยัง
แต่ว่าต้องให้อัน
แต่ว่าสิมักแบบใดเท่านั้น มันมักบ่คือกันเด้
มักก็คือกัน สำหรับเนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยมักตัวใดครับนี่
มักทั้งหมดนี่
มักทั้งหมดนี่สี่คู่นี่แมันบ่
เออ
สี่คู่นี่พี่น้องโอ้ยแค่สี่หางอยู่ตำบลนี้มื้ออื่นก็มันมือเลขออกเลยเด้อพี่น้อง เป็นมือหวยออกเลย
มาขอแนวทางจากตาเราบ่พลาดจักงวดแม่นบ่ตา
กันนั่นก็ดีว่าบนตัวนี้แหล้ว
ค่ะ
หาบน
กันล่างกันซุ่มนี่ล่ะ
ล่างนี่คือ
ตาปากกาเขาบอกแต่เปลี่ยนทางใหญ่ๆนี่ดูเปลี่ยนทางนี่แหน่
อ๋อ เห็นแล้วล่ะนั่น
เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่บ่
เห็นพี่น้องเห็นแล้วนี่
เห็นบ่พี่น้อง มันบ่ค่อยเมิกบ่ค่อยออก
ตัวเน้นตัวนักพี่ว่านี่เอาลองเน้นมึงดู เน้น
เน้นบ่ได้
เน้นบ่
เน้นบ่ได้คือเรียนเสมอ
เรียนเสมอเลย
เอา
เสมอ
สี่ตัวนี่คือเน้นบ่ได้ล่ะ
ขออันนี้
มัน
กันเน้นคือเน้นน้ำกันบ่
เน้นก็เน้นน้ำกันเลยกันบ่กล้าเล่นก็นี่ก็เลย
เอาท่อ
จักสิว่าจังใดติ
เอาท่อกันรถบ่ตา
เพราะว่ามัน
อันนี้57บ่
กันนักนี่ก็
57
กันนี่ก็คือนักล่างนี่นะ
ตัวใดจ้า
นักล่าง
15นี่บ่
15กับ57นี่
15กับ57โอ้ยจะมันคือเก้าเกียรติเนาะ
กัน40กับ46นี่
เฮ็ดหัวหาไม่แน่พี่เติมหัวหาลงข้างล่างด้วยนั่น
เลข5น่ะ คือเลข9นี่ฮะเออ
เนี่ย
5ค่ะ
คือตัวเอสนี่
เออ นี่ละนี่มะเออ นั่นละ
มันสิมาเป็นเลขเก้า
นี่ ชัดเจนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เอาอยู่แต่มื้อนี้
พากันมาเลย
มาแต่เฮียนนั่นแหละของก็มาของได้ยินข่าวของก็มา
นะ
ค่ะ
ว่ามันสิบ่ทันผัดโทษดีเพิ่นก็ว่า
แม่แรงแต่เบิ่งเพิ่นสิเขียนให้ตัวใด
เออ ผู้ใดสิเป็นผู้เขียนเนี่ยพี่มื้อแลง
แรง
นางรำซุมเขาฟ้อนนี่แหละ
ที่เขาเจ้ามีส่งกันเป็นบ่
บ่ว่ามันสิธรรมดามันสิมี
ต้องมีเนาะพ่อ
บอกมันแหละ
อืม
พญานาคเข้าสิงก็
โอ้
มันก็สิปล่อย
ที่
เพิ่นสิใบ
โอ้
เอาดิ
ภาษามือให้บ่
คันองค์ปู่
เว้ย
องค์ปู่ว่า
0มี4มี 6นะคะ
เออ อืม
จับคู่ให้นะคะเพิ่นจับคู่ให้ล่างนะคะ15กับ57
อืม
2ตัวบน
อืม
คุณตาเพิ่นจับคู่ให้มา40กับ46ก็สิถูกใจตรงใจกับหลายท่านหลายคนอยู่ เนาะ
อีกแล้วก็มาทำบุญ
ครับ
บนยอดสัตว์
ค่ะ
ครับครับ
เจดีย์เนี่ย
ค่ะค่ะ
มาเฮ็ดเจดีย์นี่ผู้ใดมี หาคนที่มาสร้าง
โอ้
ทำบุญนี่ยะ สร้างเจดีย์นี่หายากที่สุด
ครับ
ค่ะ
จังหวัดหนึ่งก็สิบ่ใครมี
โอ้ ครับบ่ยากบ่ยากคันขอให้เลข
อันยอดฉัตรนี่ยาว
บ่ยาก
ขอให้เข้านะครับ
เท่าใดครับ
คันเลขเฮาเขา
ขอให้เลขเข้าเข้านะ
33 เมตร
33เมตรเด้อครับยอดฉัตรนะครับ
เจดีย์33 เมตร
เอาเจดีย์ 33เมตรแต่
ยอดเจดีย์
9เซนเนาะ
33เมตรนะ
9
9 เซน
คะ
เซนแต่ยอดฉัตรนี่บัดนี้
9 เส้น
ยอดจัดนี่เท่าใดเพิ่นบ่ได้
โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นเข้ามาแม่นอีหลีว่าเต็มเวทีแน่นอน
อืม
นะคะบายสีเพิ่นกำลังขนมา
งานใหญ่เนาะ
คันมักชอบก็เอาตามเรานะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับ โค้งสุดท้ายของเราก็คือนี่แหละครับนี่
งวดวันที่ 1 เมษายน 2564นี่เด้อค่ะพี่น้อง
ตามนี้นะครับเด้อขอให้พี่น้องโชคดี
ล่าง
มักชอบกระจัด
ครับครับสวัสดีครับ
ถ้าบ่ชอบกระพานนะคะ
15กับ 57 เนาะค่ะ
อืม
ก็เป็นแนวทางของตัวเลขนะคะ เข้ากับไปพิจารณาเบิ่งเอาวิเคราะห์เอา ถ้าถูกผิดก็เป็นไปได้เสมอนะคะการลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะ
ของพ่อบ่มีอั่นสามโตแม่นบ่ค่ะมีแต่สองโตบ่ค่ะ
เอาแต่สองตัวนี่ก็พอแล้ว
สองโตกับพ่อเนาะสองโตนี่ก็โห
อืม เพราะว่ามัน จ้าๆตัวนั้น
คุณพ่อนี่แล้วก็
อืม
ถูกทุกงวดนะคะฉายาเพิ่นบ่ค่อยพลาดจ้างวดถูกหมด ครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูก เลขประจำตลอดปีจนนับหลงบ่พ่อ
อืม ถูกผู้งวด
เดี๋ยวงวด
ถูกทุกงวดจนนับหลง
เออ
ให้ว่า สิว่าบอกบ่ได้แต่ว่า
เออ 38ก็ถูก
ได้ นั่น
38 73นี่เนาะค่ะ
เออ เออ
73หรือ37นี่ละงวดนั้นเห็น
เออ
กระถือบนล่าง
ก็ถูก22ก็ถูกว่าซั่น
22กระถือ
ทุกงวดความละวาอีหลี
เออ
กับ
97ก็ถูก
ถือคู่งวดนั่นล่ะจาก
ทุกงวด
อืม
ที่ได้ยินมาว่าบ้านก็บ่ไกลกันเนาะค่ะ
ได้หลายปานใดคุณตาหลายที่สุดงวดใดจ้ะ
เว้าเพิ่นซื้อก็มีแต่10ตัวกับ20ตัวเท่านั้นแหล้วก็ถือก็อยู่ แค่นี้แหล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าแห่งบ่พลาด ทุกงวด
เราก็บ่ได้เล่นบางรวย
ค่ะ
การพนันเล่นพอได้ฟัง
เพราะว่ามันมี
กันที่ทุกข์ก็ทุกข์แล้วกันที่รวยก็รวยแล้วมันเล่นมานี่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องก็เล่นพอฟังเนาะค่ะ
อืมเล่นให้มีสติเพิ่นว่า
ค่ะ มื้อนี้มา ทั้งมาทำบุญทั้งมาได้ตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมทั้งได้มาได้ตัวเลขนะคะบ่ได้มาขอคุณพ่ออยู่ที่วัด วัดชื่อวัดอิหยัง
เท่านั้น
ค่ะ
สร้างเจดีย์นี่ถือว่าไปได้สร้างบุญใหญ่ดินี่
มีพลา
ที่ว่า
แม่นบ่ค่ะ
ยิ่งใหญ่
กันผู้ใดบ่มีบารมีก็คือบ่ได้สร้าง
ค่ะ
มาเห็นแล้วก็ผ่านไป
เจดีย์เนาะค่ะ
ค่ะ
มาเห็นแล้วก็ผ่านไป
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดเข้าใจในศีลในธรรมก็ว่า เกิดมาเป็นคนเทื่อหนึ่ง ช่วงจังหวะ ยามเพิ่นสร้างจั่งซี้เราก็ทำบุญฝากไว้ในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่ามันเป็นทางพระพุทธศาสนาเพิ่นสิเอา
ค่ะ
อัด
อันมื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ อันตามแนวทางที่คุณพ่อเพิ่นให้ไว้นะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อ เนี่ยตัวเลขที่เพิ่นเฮ็ดให้มานะครับเนาะก็เห็นกันชัดแล้วครับ เอาคันมักก็ตามนะครับเด้อคันบ่มักก็ผ่านได้ครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เป็นแนวทางนะครับเด้อเอา อืม ครับอันนี้ก็เพิ่นกำลังเตรียมการเอาไว้อยู่เนาะ เตรียมการเตรียมหยังไว้อยู่ เอาให้โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ
เขียนแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ